ข้อผิดพลาดของผู้หญิงหลายคนคือ ทนอยู่ยอมรับมาตรฐานต่ำๆเพราะหวังว่าเขาจะเปลี่ยนอันนี้คือข้อผิดพลาดใหญ่เลย พลังแห่งอิสตรีที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ ที่มันเกิดขึ้นเมื่อคุณมาโฟกัสตัวเอง พลังนั้นก็คือพลังแห่งการขาดค่ะ พูดง่ายๆ คุณไม่อยู่ตรงนั้น นี่คือพลังแห่งอิสตรีอันที่สอง พลังที่คุณเคยไปโฟกัสเขาเคยไปทุ่มเทให้เขา มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว แต่มันมาอยู่ที่คุณ คุณเคยเห็นไหมบางคนหายไปจากชีวิตคุณเลย คนตามจีบคุณวันหนึ่งเขาไม่มาแล้ว ดูตรงนั้นเลยค่ะ นั่นคือการเปิดโอกาสที่ผู้ชายจะถูกดึงดูด หรือถูกเหวี่ยงออกจากชีวิตคุณ คุณชนะทั้งสองกรณี มันจะเป็นแบบไหนก็ได้ แต่เขาไม่อยู่ในชีวิต ถ้าได้ก็ได้ผู้ชายที่ดีขึ้น ถ้าไม่ใช่จักรวาลจัดการออกไป ดรโจดิสเพนซา confirm คุณมีสิทธิ์เอาตัวเองออกมาได้เสมอค่ะ คนที่รู้ค่าตัวเองจะรู้ว่าตรงไหนที่เขาคู่ควรที่ได้รับการปฏิบัติแบบที่เขาเคารพตัวเอง ผู้หญิงหลายคนกลัวไม่กล้าที่จะโชว์ขอบเขตของตัวเองเพราะกลัวผู้ชายไป พอไม่เห็นค่าตัวเองก็จะทำทุกอย่างในอารมณ์ที่ว่าต้องการความรักและการยอมรับจากผู้ชาย ถ้าเรารู้ค่าตัวเองเรารู้ว่ามันมีคนที่พร้อมจะดูแลเราแบบ standard นั้น อยู่ที่ว่าเราจะเปลี่ยนข้างในเรายังไง แล้วส่งสัญญาณแบบไหนออกไป